ป๊าป๊าวันนี้ขายได้เงินเยอะไหม
ค่ะ ก็พอสมควรนะคะ
งั้นหนูขอหนึ่งจุ่ม
ฮะอะไรคือหนึ่งจุ่ม
ก็หนูจะเอาไปซื้อลาบูบูแบบสุ่มหนึ่งตัวไงคะ
ลาบูบูคืออะไรอ่ะ
นี่ไงคะลาบูบู
ฮะสองพันบาท อันนี้มามามาหนูดูนู่นนะอ่ะดูนู่นดูอนาคต ไม่ไม่ใช่คนที่อนาคตดูนู่นนู่นดูดู
ป๊าป๊า ป๊า ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ลูก ลูก
โล่งใจ
เห็นไหมว่าในวันข้างหน้ายามพ่อแม่เกษียณไม่มีแรงทำงานแล้วหากพ่อกับแม่ไม่มีเงินเก็บไว้มากพอก็จะกลายเป็นภาระของลูกทำให้ชีวิตของลูกต้องหยุดชะงัก เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีเงินเราก็ต้องเก็บเอาไว้บ้างไม่ใช่เอาไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะ
จะจุ่มอีกไหม
จุ่ม หนูล้อเล่น แต่หนูคิดว่านะคะ เราออมอย่างเดียวไม่น่าพอค่ะ เราต้องแบ่งไปลงทุนเพิ่ม เพราะว่านะคะป๊าป๊าลองคิดดูสิคะ เราออมเงินนะคะ เราได้ดอกเบี้ยนิดเดียว อนาคตจะได้สักกี่บาท แต่ถ้าเราแบ่งไปลงทุนนะคะ เราก็จะได้ส่วนแบ่งจากการลงทุนที่เยอะขึ้น จะทำให้เรามีเงินเก็บที่เยอะขึ้นในอนาคตค่ะ
โอ้ยลงทุนอะไรป๊าทำไม่เป็นหรอกว่าแต่เราอะเป็นเด็กเป็นเล็กไปรู้เรื่องพวกนี้ไปจากไหน
จากการ์ตูนค่ะ
ฮะ การ์ตูนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ นี่ไงป๊าป๊า WealthMagik การ์ตูน WealthMagik น่ะ เขามีเครื่องมือที่ช่วยให้ทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย ได้เข้าถึงหลักการออม การลงทุน และการวางแผนวัยเกษียณ ไว้ได้อย่างเข้าใจง่ายมากๆเลย ป๊าป๊าดูนี่สิ นี่นะคะป๊าต้องลองวางแผนการเกษียณของตัวเองตรงนี้ดู
อืม
ข้อมูลของป๊าป๊าตอนนี้ เงินเก็บและเงินที่ป๊าป๊าเก็บได้ในแต่ละปีป๊าป๊าต้องตั้งเป้าว่าป๊าป๊าจะเกษียณตอนอายุเท่าไหร่และจะใช้เงินไปอีกกี่ปีและต้องการใช้เงินปีละกี่บาท
อืม ครับ อืม
นี่ค่ะผล โห ออมอย่างเดียวไม่พอจริงด้วยค่ะ ต้องลงทุนเพิ่ม
ลงทุนอะไรดีล่ะ
ป๊าป๊าดูนี่นะคะ
อืม
ป๊าป๊าแค่ต้องกรอกข้อมูลสไตล์การลงทุนของตัวเองที่ป๊าป๊าสามารถรับได้ค่ะ
อืม
เขาก็จะประเมินผลมาให้ป๊าป๊าแบบนี้ แล้วป๊าป๊าก็เลือกลงทุนสัก
อืม
สองสาม แบบเพื่อกระจายความเสี่ยงด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
ป๊าป๊าเห็นไหมคะว่าการวางแผนการเกษียณและการลงทุนเพื่ออนาคตไม่ยากเลย
อืม
แค่นี้อนาคตของป๊าป๊าของหนู และก็ของครอบครัวก็จะไม่ลำบากแล้ว